สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้คุยกับผู้ปกครองแล้วก็ได้เปิดตัวนะครับ เปิดตัวเปิดใจกับเด็กไปว่าเราคือ พวกกันนะครับ เราคือพวกเดียวกัน วันนี้ตอนกลางวันครูแชมป์ได้ ลองเรียกนะครับ เรียกเด็กมานั่งคุยนะครับ ถามว่ากลางวันกินข้าวกับอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ พยายามบอกเขาว่า ลองถามเขาว่าไหนไหนลองบอกครูแชมป์ซิว่าคนไหนอ่ะเป็นเพื่อนบ้าง เขาก็พยายามมองหาเพื่อนที่อยู่ชั้นเดิมนะครับ เพื่อนที่ย้ายมาจากชั้นเดิม แต่ ปรากฏว่าเขาก็บอกคนนี้คนนี้ และทีนี้ครูแชมป์ก็เลยชี้ไปที่เพื่อนคนที่นั่งใกล้ๆบอกคนนี้คนนี้ใช่เพื่อนไหม คนนี้ใช่เพื่อนไหม นะครับ เขาก็พยักหน้า แล้วทีนี้ครูแชมป์ก็เลยลองถามเพื่อนว่า คนนี้ อ่าเพื่อนคนนี้ใช่เพื่อนเราไหม เพื่อนเขาก็พยักหน้า เพราะครูแชมป์ก็เลยบอกว่า นี่แหละเราไม่ได้อยู่ในโลกคนเดียวนะลูก เรามีเพื่อนเนี่ยทุกคนเป็นเพื่อนเราหมด มันอยู่ว่าเราอ่ะจะเปิดใจกับใครบ้างหรือเปล่า เขาก็พยักหน้านะครับ พอพูดถึงเรื่องว่าวันนี้กินอะไรตอนกลางวันเขาพยายามจะนึกนะครับ ลักษณะมันเป็นยังไงเขาก็บอกได้ อาหารวันนี้เป็นผัดซีอิ๊วนะครับ แต่ว่า ตัวเด็กอาจจะไม่รู้จักก็ได้เนาะ ตัวเด็กอาจจะไม่รู้จักอาจจะไม่เคยกิน แต่ว่า พอเพื่อนเขาคุยอะไรปุ๊บ ผมอ่าก็เลยคุยว่าขนมหวานเป็นอะไร เขาก็นึกไม่ออก ใช่สาคูไหม เขาเขาก็พยักหน้า แล้วระหว่างสาคูกับลอดช่องชอบอะไร เขาก็บอกว่าชอบลอดช่อง แล้วลอดช่องกับสลิม ชอบอะไร เขาก็ถามมีคำถามครับ เขามีคำถาม เขาบอกว่า สลิมเป็นยังไงครับครู ครูแชมป์ก็เลยบอกว่าที่มันเป็นเส้นสีสีสีหลายๆสี แล้วก็มีน้ำแข็งมีน้ำกะทิ เขาบอกอ๋อครับ ชอบสลิมมากกว่า แต่แล้วก็สักพักหนึ่งเขาพูดเองนะครับ พูดกับรอยยิ้มเลย เขาพูดว่า แต่ผมชอบกินบัวลอยครับครู อ่ะ เริ่ม เริ่มรู้ละ นะครับ เริ่มรู้ละ ครูแชมป์ก็แตะไหล่เขาเบาๆเนาะ จริงๆอะอยากจะกอดเลยแหละ แต่มันโควิดนะครับเนาะ เราก็ใช้วิธีนี้ วันนี้ก็มาเล่าเพิ่มเติมว่า หลังจากที่เราเปิดตัวไปเมื่อวานเนี่ย อาการของเด็กวันเนี้ยไม่มีอาการเหงื่อแตก ไม่มีอาการ ตื่นตระหนกตกใจ แล้วก็ คือเหมือนกับเด็กปกตินี่แหละ เพียงแต่อาจจะคิดอะไรช้าไปนิดนึง เราก็ต้องรอคอย อันนี้คือวิธีการที่ครูแชมป์ได้รับมานะครับ ตอนนี้รอรออย่างเดียวรอรอรอได้ข้อมูลจากคุณหมอที่เป็นเจ้าของไข้ของเด็กคนนี้นะครับ เพื่อให้คำแนะนำมานะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ขอยืนยันว่า เจตนาที่จะ ทำขึ้นมาเนี่ย เพื่อจะได้แบบ เล่าสู่กันฟังแล้วก็เป็นแนวทางสำหรับการแก้ไขปัญหา ที่อาจจะเกิดขึ้นกับใครหลายๆคนในอนาคต ทั้งนี้ได้ขออนุญาตจากผู้ปกครองแล้วนะครับเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ช่วยกันเป็นกำลังใจให้เด็กคนนี้และเด็กๆทุกคนนะครับ ช่วยกันพาเขาออกมาจากโลกที่เป็นสีเทานะครับ จะได้มาเจอโลกที่มีสีสันสวยงามด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่าขั้นต่อไปเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซิลทูไทย ดอท โอ อาร์ จี ครูแชมป์ ดอท คอม และ เฟซบุ๊ก ศิษย์ครูแชมป์ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องศิษย์ครูแชมป์ด้วยนะคะ